สุขายะ
สวัสดีพี่น้อง
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
มื้อนี้บ่าวลอง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
Channel
ขอน้อมถวาย
พาพี่น้องมา
ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร
เอาบุญร่วมกันเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่น
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เฮ็ดบุญ หงายพาข้าวให้
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ยายเสาแก้ว พรหมโสภาหรือว่ายายทองเนาะพี่น้องเนาะ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มตกะภัตตาหาร
มื้อวานนี้ก็ฌาปนกิจศพเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อ้เฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะ
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
เนาะพี่น้อง กำลัง
และความสุข
ถวายสังฆทานให้พระคุณเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติของข้า ของข้าพเจ้า ผู้ที่ล่วงลับไป
เรา
นี่เสาแก้ว
นี่ครับ
พรหมโสภาทั้งเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
จะทุกข์
ถ้าท่านมีความสุข
ท่านมีความสุข
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ค่ะครับส่วนมากเราก็สิเอิ้นแต่ยายทอง ครับจะบ่อันนี้ยังบ่บางคนก็บ่ค่อยรู้ก็คือส่วนมากก็สิเอิ้นแต่แม่ใหญ่ทองแม่ใหญ่ทองพ่อใหญ่ติ๋วครับมื้อนี้มื้อแจกข้าวหาเพิ่นหลังจากแจกข้าวแล้วก็ไปดอนภูตาเด้อครับไปออกจากนี้ก็ไปดอนภูตา ครับพ่อใหญ่จำสิพาเลี้ยงปู่ตา ครับแล้วบ้านทางบ้านอื่นที่เพิ่นมีปู่ตาเพิ่นก็เลี้ยงบางเที่ยก็11 ค่ำก็มี
เนาะพี่น้องเนาะแม่ครัวก็
แต่ของบ้านเราออกใหม่สามค่ำ
กำลังเตรียมกับข้าวกับน้ำเพื่อเลี้ยง
เดือนหกครับเป็นมื้อที่พ่อใหญ่จำเพิ่นได้
แขกผู้เพิ่นมาร่วมทำบุญ หงายพาข้าวให้แม่ใหญ่ทองนำเนาะพี่น้องเนาะ
พาเลี้ยงมื้อนี้ แต่จะ สามโมงเด้อครับสามโมงพร้อมครับ
ก็ สาธุบุญนำเพิ่นเด้อให้เพิ่นขึ้นสู่สรวงสวรรค์เนาะพี่น้อง
ให้พิธีการ นั่นล่ะ ครับเราก็ผูกไปเอาไปร่วมกันอยู่คน
เนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็มื้อ
ครับ บ่ได้ ที่เรื่องที่
เฮ็ดบุญให้เพิ่นเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ก็ฌาปนกิจศพเพิ่นไปแล้วเนาะพี่น้อง
มีไก่มีอะไรก็ ช่วงนี้ก็ เชิญท่านครับเตรียมตัว
ก็ขอบคุณเด้อแขกทุกคนที่มาร่วมงาน
ยังหาท่านครับ
ยายทอง หรือว่ายายเสาแก้วพรหมโสภาเนาะพี่น้องก็ขอบคุณบ่าวรองก็ขอบคุณ
เอาเอาไปร่วมกัน ครับผม ครับ ผมบอกเอา
ซุผู้ซุคน
เครื่องเสียงไว้ไทยไปเปิดอยู่หั่นอีกเปิดมื้อแต่สามโมงเช้าฮอด
ที่มา มา ร่วมงานสวดอภิธรรมแล้วก็ฮอดจนฮอดมื้อบุญหงายพาข้าวเนาะพี่น้องบ่าวรองก็
ห้าโมงนั่นล่ะให้ เปิด เงิน ปูตานำ
ขอขอบคุณแทนเจ้าภาพก็ผู้หนึ่งเนาะพี่น้องก็มื้อนี้ก็บ่าวรองคงสิจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
ครับใครอยาก พอเดี๋ยวกลองยาวก็บ่ทันเอา
เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวติดตามกันใหม่มื้อนี้สวัสดีคร
เอาเครื่องเสียงแล้วไปเปิดใส่เป็นกลองยาวโดดัให้
บ